จอนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเป็นก็ยังคงเป็นการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์เหมือนเคยเหมือนเช่นเคยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องการติดต่อสื่อสาร ออนไลน์โดยใช้ เฟซบุ๊ก นะคะโดยใช้ เฟซบุ๊ก นะ อ่ะครูขออนุญาตแจ้งจุดประสงค์ที่เราเรียนวันนี้นะคะอ่ะ จุดประสงค์เพื่อที่ว่าอ่ะนักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ผ่านทางออนไลน์โดยใช้ เฟซบุ๊ก ได้นะคะ สมัครเข้าใช้งาน เฟซบุ๊ก แล้วก็สนทนาแนะนำตนเองผ่าน ทาง เฟซบุ๊ก ด้วยการพิมพ์ แชทและวิดีโอคอลได้อ่ะเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีนะคะ อ่ะตอนนี้ อ่า ตอนนี้ใครมี เฟซบุ๊ก แล้วบ้างนะวันนั้นที่ครูถามไปมีพรรษาบอกว่ามีแล้ว ชยานันท์มีแล้ว พงศกรมีหรือยัง พงศกรมี เฟซบุ๊ก หรือยังคะ มียังอยู่ไหมเนี่ยพงศกร พงศกรได้ยินเสียงครูไหมคะ
ไปกินข้าว
กินข้าวก็เอามากินตอนนี่แหละ อ่าเอามากินตอนที่เรากำลังเรียนอยู่ก็ได้เวลาครูถามจะได้ตอบได้นะคะ อ่ากนภัทรกนภัทรมี เฟซบุ๊ก หรือยังกนภัทรอยู่ไหมกนภัทรเปิดไมค์ตอบครูด้วยค่ะ เนี่ยนักเรียน
ครับ
ถ้าไม่เปิดหน้าก็ตอบไมค์เปิดอ่าเปิดไมค์ตอบครูด้วยกนภัทรมี เฟซบุ๊ก หรือยังคะ
มีแล้วครับ
มีแล้วสิริมามีอย่าง สิริมามีหรือยัง สิริมาอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อ่าสิริมามี เฟซบุ๊ก หรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว ไหนในนี้ใครยังไม่มี เฟซบุ๊ก ปณวิทย์มีหรือยังคะ
มีแล้วครับ
มีแล้วนะ แสดงว่าในนี้มีกันทุกคนแต่ว่าอ่าตอนที่เรามีเราสมัครเองหรือว่าใครสมัครให้
สมัครเองครับ
สมัครเองเหรอ อ่าวันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยวอ่าถ้าสมัครเองบางคนอาจจะให้อ่าคุณพ่อคุณแม่สมัครให้หรือว่าเพื่อนสมัครให้แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาสมัครยังไงนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวครูจะขอ พาเข้าไปสมัครใช้ เฟซบุ๊ก นะขั้นตอนการสมัครใช้เผื่อเอาไว้เป็นความรู้เผื่อว่าเราสามารถเอาไปสมัครให้คุณพ่อคุณแม่ได้หรือว่าญาติพี่น้องหรือเพื่อนได้นะคะ อ่ะ Facebook นะสำหรับวันนี้เป็นการติดต่อสื่อสารออนไลน์ผ่านทาง Facebook อ่ะ Facebook เนี่ยเป็นเป็นไงคะเป็นบริการฟรี แต่ว่าเราต้องมีอะไรเราถึงจะใช้ได้ เราต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์เทคโนโลยีแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะ มันถึงจะใช้งานได้นะ แต่ก็เป็นบริการฟรีนะคะ Facebook ทำอะไรได้บ้างนะอ่ะหลายคนบอกว่ามี Facebook แล้ว เราใช้ทำอะไรบ้างคะ มันสามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งชชยานาน Facebook ทำอะไรได้บ้างคะ โทรได้ พิมพ์แชทได้ วิดีโอคอลได้ วิดีโอคอลก็คือการโทรเห็นหน้ากันถูกไหม แล้วก็ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีกคะ คนอื่นตอบได้นะ ทำอะไรได้อีก นอกจากโทร นอกจากที่เราแชทเนี่ยทำอะไรได้อีกคะปณวิทย์
ได้ครับ ล็อกอินเกมได้ครับ
อะไรนะ
ล็อกอินเกมครับ
ล็อกอินเกม อ๋อ เราใช้เอาไปล็อกอินอ่าเกมโดยผ่าน Facebook ใช่ไหมอ่ะอันนั้นก็คือ
ใช่ครับ
เป็นเป็นเรื่องของที่เราสามารถเอาใช้ชื่อ Account ของ Facebook ไปสมัครได้
ใช่ครับ
แต่หมายถึงว่าอ่าเวลาที่เราเปิดใช้งาน Facebook เนี่ยบน Facebook อะค่ะ มันสามารถทำอะไรได้อีก นักเรียนเคยรู้ไหมว่ามันสามารถอ่านอกจากที่แบบที่นักเรียนรู้แล้วว่าอ่ะแชทพิมพ์คุยกันได้วิดีโอคอลหรือว่าโทรคุยกันได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็ยังสามารถทำอะไรได้อีกอ่ะโพสต์รูปภาพแล้วก็ส่งภาพใช่ไหม
โพสต์รูปภาพ
ส่งวิดีโอก็ได้ใช่ไหม เคยไหมเคยอ่าอ่าอย่างเช่นว่าอ่านักเรียนอยากจะส่งวิดีโอเพลงตรงนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยแล้วก็สามารถส่งได้นะคะ แล้วก็ส่งอะไรได้อีก ส่งไฟล์งาน ไฟล์งานที่เป็นพวกไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ ส่งไฟล์งานแล้วก็ทำอะไรได้อีกนะ
ลง story เหรอครับครู
อ่าลง story อ่าลง story อัพทุกวันหรือเปล่า อัพ story ทุกวันหรือเปล่า
ไม่ครับ ไม่ครับ
<laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว แต่นักเรียนมีเฟซกันทุกคนแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูพาไปดูขั้นตอนการสมัครคร่าวๆแล้วกันนะคะ ตอนแรกครูสาวว่าจะขอยกตัวอย่างว่าสำหรับคนที่ไม่มี Facebook แล้วก็จะขออ่าข้อมูลในการสมัครให้นะคะ แต่เท่าที่สอบถามอาพรรษามีแล้วพงศกรมีแล้วใบหมอนใบหมอนมี Facebook หรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
ใบหมอนก็มีแล้วอ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะเดี๋ยวครูขอแนะนำการสมัครใช้งานคร่าวๆนะคะ เผื่อว่าอ่าบางคนมีแต่ว่าไม่ได้สมัครเองเดี๋ยวเราไปรู้ขั้นตอนคร่าวๆเนาะไปรู้ขั้นตอน แล้วเราค่อยเข้าไปดูตัวอย่างในการส่งไฟล์อ่าความสามารถต่างๆที่ Facebook สามารถทำได้นะคะอ่ะโอเค สมมติว่าอ่ะตอนนี้นักเรียนอาจจะมีแล้วนะคะ หรือว่าเราอาจจะ ใช้ข้อมูลตัวนี้สามารถที่จะไปสมัครให้เพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องสำหรับคนที่แบบอ่าเขามาขอความช่วยเหลือว่าให้เราสมัครให้หน่อยเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเข้าทางไหนนะคะอันนั้นเองเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook ตัวนี้นะคะ F A C E B O O K นะคะ แล้วก็เมนูแรกนี้อ่าเลือกตรงนี้นะคะ Facebook เข้าสู่ระบบหรือสมัครใช้งานอ่าสมมตินักเรียนเข้ามานะเข้ามาตรงนี้ก็คือสำหรับคนที่มี Account อยู่แล้ว แล้วก็ใส่เข้าผ่านอ่าใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านเข้าระบบปกตินะคะนักเรียนเคยใช้ Facebook บนคอมไหมคะ หรือว่าใช้บนโทรศัพท์ แต่ถ้าโทรศัพท์เราเราก็ไม่ต้องเข้าระบบเนาะมันเข้าให้อยู่แล้ว เราเข้าผ่าน
ผมใช้ทั้งคู่ครับ
ใช้ทั้งคู่นะอ่ะสำหรับคนที่จะใช้บน พี ซี บน iPad ต่างๆ บางทีเราไปล็อกอินเครื่องคนอื่น แล้วก็พิมพ์เข้าหน้าอ่ะพิมพ์คำว่า Facebook บน Google แล้วก็ใส่อีเมลหรือเบอร์โทรที่เราสมัครไว้ แล้วก็รหัสผ่านเข้าสู่ระบบปกตินะคะสำหรับที่แบบว่าเราไปใช้เครื่องของคนอื่นนะ เครื่องของคนอื่น แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของที่เราไปใช้เครื่องของคนอื่น หรือใช้ที่อื่นนะคะเข้าล็อกอินใช้งานใช้ที่อื่นนักเรียนออกจากระบบทุกครั้งนะคะ ไม่ใช่กดกากบาทออกเลยไม่ใช่นะ ถ้ากดออกเลยมันจะค้างอยู่นะ ออกจากระบบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าป้องกันการแฮกข้อมูลหรือคนอื่นมาใช้ข้อมูลของเราในทางที่ไม่ดีนะคะอ่ะสำหรับคนที่ไม่มี Facebook หรือที่จะสมัครให้ใครก็แล้วแต่นักเรียนเข้า Google แล้วก็ Facebook มาตรงนี้ ตามขั้นตอนเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็เลือกสร้างบัญชี สร้างบัญชีนะคะอ่ะสิ่งที่ต้องเตรียมไม่เยอะเลย แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ใส่ชื่อนามสกุลจริงๆเรานะ ชื่อนามสกุล แล้วก็เป็นไงเบอร์โทรศัพท์ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่านักเรียนจะเลือกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลก็ได้ อีเมลก็คือที่ครูพานักเรียนสมัครไปแล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่อีเมลของเราไป รหัสผ่านก็จะตั้งให้มันยากๆหน่อยนะ ยากต่อการเดานะคะ ยากต่อการที่คนอื่นจะมาเดารหัสผ่านเราได้ เพราะฉะนั้นก็มีตัว อ่าเขาบอกอะไร เขาบอกว่า มีตัวอักขระก็คืออย่างน้อยผสมกันทั้งตัวเลขตัวอักษร อ่า ตัวอักษรก็ A B C หรือแล้วก็ตัวเลขผสมกันนะคะ ตั้งให้มันยากๆหน่อย ให้คนอื่นเดายากๆอะค่ะ ป้องกันการแฮกข้อมูลนะคะ แล้วก็ เครื่องหมายเว้นวรรคต่ออ่ะก็ใส่ตามนี้ประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณแปดตัวนะคะ น่าจะประมาณแปดตัว โอ้โหเขาถ้าเราไม่อยากตั้งเองเราก็เอารหัสที่เขาแนะนำแต่มันก็ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ เราตั้งเองก็ได้นะอ้าววันเดือนปีเกิดอ่าเกิดวันที่เท่าไหร่ก็เป็นวันเดือนปีเกิดของนักเรียนเองนะคะ หรือว่าของผู้ที่จะสมัครนะ เดือนแล้วก็คศนะคะ อันนี้เขาให้ใช้เป็นคศ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าตัวเองเกิดคศอะไรนักเรียนก็ เอาพศปัจจุบันอ่ะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหม ลบกับ ห้าสี่สาม นะคะ มันจะได้คศ สำหรับบางทีเราไปสมัครให้คนอื่นเอาแล้ว เจ้าตัวเขาไม่รู้ว่าตัวเองเกิดคศอะไรรู้แต่พศ นักเรียนก็เอาเอาพศปัจจุบันไปลบห้าสี่สามนะคะ มันจะได้คศนะ มันจะรู้ว่าคนคนนั้นเกิดคศอะไร แล้วก็เลือกเพศนะคะสำหรับผู้ที่สมัครอ่ะเป็นหญิงก็ ติ๊กหญิงไป เป็นชายก็ติ๊กชายนะคะ แล้วก็กดสมัครไปนะ กดสมัครไป แค่นี้ ช่วงแรกๆมันก็จะให้อัพรูปโปรไฟล์ใช่ไหมคะ รูปโปรไฟล์ รูปหน้าปกอะไรก็ว่าไป อ่ะทีนี้ครูขอ ลองเข้าของครูนะคะ ไปดูว่า อ่ะ ครูเข้าผ่านเบอร์นะ ไปดูว่าเวลาอ่านอกจากที่ นอกจากที่อ่านักเรียนรู้ว่ามันแชทได้ใช่ไหมแชทก็คือการพิมพ์ข้อความถูกไหม แล้วก็การโทรได้ ทีนี้มันก็มี มีการส่งไฟล์อะไรได้นะคะ มีการส่งไฟล์ อ่าอันนี้เป็นแชทระหว่างครูกับแม่นะคะอ่านักเรียนดูตรงนี้อ่านักเรียนไม่ต้องไปสนใจรูปตรงนี้นะ ให้ดูว่าอ่าบางที อันนี้คือโทรใช่ไหมคะ อันนี้คือโทร อันนี้คือวิดีโอคอลก็คือเห็นหน้ากันนะ ทีนี้การส่งไฟล์ต่างๆเนี่ย ไฟล์ อันนี้เป็นไฟล์ GIF สติกเกอร์ อ่ารูปภาพ อ่าสามารถแนบรูปภาพใช่ไหมคะ ส่งภาพนักเรียนก็กดตรงภาพ ทีนี้ไฟล์อื่นๆล่ะ นักเรียนกดตรงบวกนะคะ ไฟล์อื่นๆ หมายถึงว่าอย่างเช่นเรามีไฟล์เอกสารใช่ไหมไฟล์เอกสารที่เราจะต้องการส่งให้เพื่อน นักเรียน มาที่ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ ส่วนภาพพวกภาพพวกไฟล์ GIF หรือวิดีโอเนี่ยนักเรียนน่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าส่งตรงไหน แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์เอกสารงานต่างๆ นักเรียนกดที่เครื่องหมายบวก นะ แล้วก็ เพิ่มเติมคือ อันนี้ นะคะ แนบไฟล์คือตรงนี้นะ ไฟล์คือตรงนี้คือแนบไฟล์ก็คือไฟล์งานต่างๆ ก็คือ Facebook มันสามารถแนบไฟล์ได้ และจะส่งเป็นไฟล์วิดีโอ อ่าเช่นเรามีคลิปวิดีโอที่เราจะส่งให้เพื่อนๆเราดูนะคะ ที่เราอัดไว้อย่างเงี้ยอ่าอัดเพลงอัดผลงานต่างๆ อะไรก็ว่าไปอยากส่งให้ดูเป็นคลิปวิดีโอ ก็ ก็ไปหาไฟล์นั้น อันนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วก็หรือเป็นไฟล์ประเภทเอกสารต่างๆ ก็ได้หมดนะคะ เนี่ยเป็นไฟล์อย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็คือ Facebook สามารถส่งไฟล์ตรงนี้ได้นะคะ ไฟล์พวกไฟล์แนบต่างๆ นะ แล้วก็วิดีโอด้วย แล้วก็ภาพด้วยนะคะ Facebook ก็นอกจากโทรหรือที่เราสื่อสารด้วยการแชทหรือพิมพ์ หรือว่าโทรคุยกันเนี่ยก็ สามารถส่งแนบไฟล์งานต่างๆ ไฟล์วิดีโอได้นะคะ ก็เหมือนเอ่อหรืออย่างเช่นพวกแนบไฟล์ต่างๆ เราจะส่งผ่านอีเมลก็ส่งได้ แต่ว่าอีเมลแตกต่างจาก Facebook ยังไงคะ อีเมล อีเมลเนี่ย ทำอะไรไม่ได้บ้างเหมือน Facebook โทรได้ไหม อีเมลโทรได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ่า อีเมลโทรไม่ได้ แต่ว่า อ่า โทรไม่ได้ แต่ว่าเป็นไงคะ สิ่งที่ส่งได้เหมือนกันก็ส่งภาพได้ ส่งข้อความ พิมพ์แชทได้ แล้วก็ส่งไฟล์ได้เหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างคือ โทรไม่ได้อีเมลนะคะ แต่อีเมลเน้นเป็นการส่งจดหมาย ส่งเป็น ไฟล์งานมากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็น ข้อแตกต่างระหว่าง Facebook แล้วก็อีเมล หรือว่า ไลน์ ไลน์ ก็ส่งไฟล์งานได้เหมือนกันนะ ไลน์ ส่งไฟล์งานได้เหมือนกันนะคะ ก็ส่งรูปส่งวิดีโอได้เหมือนกัน แต่ ไลน์ เนี่ยมีข้อจำกัดคือสิ่งที่เราส่งไปแล้วมันจะหมดอายุใช่ไหมคะ มันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ ประมาณนี้นะคะ แต่ Facebook เนี่ยเราส่งค้างไว้เนี่ย เราส่งค้างไว้ให้เพื่อนเราเนี่ย ผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีมันก็ไม่มีหมดอายุนะ ก็ยังสามารถดาวน์โหลดได้อยู่ แต่ว่าถ้าเราส่งงานให้เพื่อนฝากไว้ให้เพื่อนทางไลน์เนี่ย เราส่งรูปไปเนี่ยอ่ะกะไว้ว่าอ่ะฝากงานนี้ไว้หน่อย แล้วเดี๋ยวจะมาโหลดเอา ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆก็หมดอายุ หมดอายุคือเราจะไม่สามารถโหลดงานนั้นได้นะคะ เราจะไม่สามารถโหลดงานนั้นได้ แต่ Facebook เนี่ยเราส่งไฟล์วิดีโอหรือไฟล์งานต่างๆไปอ่ะ มันก็ยังคงเก็บไว้เหมือนเดิม นะคะ อันนี้ครูก็เสริมข้อแตกต่างให้เราดูนะ แล้วก็อ่าเรื่องโพสต์ภาพโพสต์อะไรนักเรียนก็รู้แล้วแหละสำหรับในนี้สำหรับคนที่มี Facebook นะโพสต์ภาพโพสต์อะไร แล้วก็ระวังเรื่องของการโพสต์ภาพการใช้คำพูดด้วยนะคะนะครูขออาเสริมตรงนี้หน่อยในเรื่องของการใช้ประโยคใช้คำพูดให้เหมาะสมกับวัยไม่ควรใช้คำหยาบคายนะคะ นะเวลาใครที่เล่น Facebook ไม่โพสต์อะไรที่มันอนาจารอนาจารรู้ไหมคะว่าอนาจารคืออะไร รู้ไหมคะ ก็คือภาพโป๊ต่างๆ ภาพ อ่าที่มันไม่ปกปิดนั่นแหละนะ ก็ ข้อควรระวังไม่โพสตรงนี้นะคะ ไม่โพสด่าไม่โพส เรื่องส่วนตัวนะ อ่าก็มีอะไรก็เก็บไว้ในใจนะคะ หรือคุยกับครอบครัวผู้ปกครองอะไรก็ได้ แต่ว่าเราไม่ควรจะเอาคำอะไรมาโพสระบายนะคะ คนอื่นเขาจะมองเราไม่ดีนะ ยิ่งเราเป็นเด็กด้วยนะคะ อันนี้ครูขอเตือนฝากในเรื่องของเอ่อที่พวกเรามี เฟซบุ๊ก ใช้นะคะ แล้วก็ ไม่คุยกับคนแปลกหน้านะคะ ระวังนะ ทุกวันนี้มันมีการหลอกลวงขึ้นเยอะมากๆ ผ่านออนไลน์เยอะแยะมากมายนะคะ เห็นเขารูปหล่อๆสวยๆ ก็บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เบื้องหลังเขาอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ครูขอฝาก ขอฝากเตือนไว้ตรงนี้ด้วยนะ ครูไม่รู้แหละว่าเราใช้เล่นอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก็ในเมื่อเรามี เฟซบุ๊ก ตรงนี้มันมันมีสิ่งที่ ล่อใจเราหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของหลอกลวงเยอะแยะมากมายเลยระวังด้วยนะคะ อ่ะ ขอออกจากระบบตรงนี้นะ อ่ะโอเค ตรงนี้ในเรื่องของ เฟซบุ๊ก มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะ ก็ให้รู้ว่า เฟซบุ๊ก มันสามารถทำอะไรได้บ้างนอกเหนือจาก ที่เราจะโทรคุยหรือวิดีโอคอลกันเนี่ยมันก็สามารถส่งไฟล์งานต่างๆได้ ในเรื่องของโพสต์ภาพในตรงนี้นักเรียนก็น่าจะทราบแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมทบทวนกัน อีกนิดนึงสักห้าข้อนะคะ นักเรียนคลิกลิงก์ ใน chat room นี่นะแชทไอแชทซูม โอเคค่ะ มาแข่งขันกันสักนิดนึงเป็นการทบทวนนะคะ เป็นการทบทวน นักเรียนเห็นลิงก์ไหมคะ ลิงก์ที่ครูส่งให้ที่แชทซูมนะคะแชทซูมแชทในซูมนะ คลิกเข้ามาได้เลยค่ะ ตั้งชื่อ รหัสมันจะใส่ให้แล้วนะคะ เข้ามายางอ่ะดูซิใครจะเป็นคนเข้าคนแรก ธนชาติ ธนชาติ ธนชาติอยู่ไหมเอ่ย อ่า ใครเข้ามาแล้วบ้างอ่ะพงศกรแหมรวดเร็ว ตัวละครตัวการ์ตูนนักเรียนก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาตัวอะไร ทิติโชติมาแล้ว มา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  อ่าป๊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 า วิโรจน์ พันษา ใบหมอน สองสี่หกเจ็ดเจ็ดคน โอเคเดี๋ยวสองสี่หก เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้ในสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ในการ เล่นด้วยการเล่นเกม นิดหน่อยนะคะ สอง รอนะรอนะรอนะ ตอนนี้หกคนแล้ว มีใครกำลังเข้าอีกไหมคะครูรอนะ มีใครกำลังเข้าแล้วเข้าไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ครูให้ลองเล่นด่านนี้ก่อนมันมีรูปแบบหลายด่านมากมายนะข้างหน้าเดี๋ยวครูจะลองเลือกรูปแบบอื่นดูนะคะ แต่ใน Blooket นี่แหละ Blooket มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลย นักเรียนเคยเล่นแล้วใช่ไหม เราเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Off ไหม เราเรียนภาษา
ไม่ครับ เรียนแต่ ครูจิตประภาครับ
อ๋อเรียนกับครูจิตประภา แล้วเราเล่นตัวนี้แล้วหรือยังคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้แสดงว่ายังไม่เคยเล่นพงศกรต้องถามพงศกรในฐานะที่เข้าเรียนทุกครั้ง <laughs> พงศกรเคยเล่นเกมนี้แล้วหรือยังคะคุณคุณหรือยัง
ไม่เคยครับ
อ่ะไม่
ไม่เคยเข้าเลย
โอเคค่ะ อ่ะมีใครเข้าอีกไหมคะสองสี่หกเจ็ดเจ็ดคน เจ็ดคนอ่ะ ใครกำลังเข้าแล้วเข้าไม่ได้บอกครูนะเดี๋ยวครูจะรอ ธนชาติมาอย่างธนชาติเข้าหรือยังคะเนี่ยหนึ่งสองสามนี่คือของใครคะ user หนึ่งสองสาม ผู้ใช้หนึ่งสองสาม เนี่ยนักเรียนครูถามนักเรียนตอบด้วยนะของใคร สองสี่หกแปดแปดคน โอเค พร้อมยังครูจะ let's go แล้ว อ่ะสตาร์ทแล้วนะ เตรียมพร้อมนะ ดูคำถามที่ มือถือหรือเครื่องตัวเองนะคะ กำลัง ready แล้ว อ่ะโอเค ยี่สิบวินาทีตอบเร็วก็จะเคลื่อนเร็วจริง ใครเนี่ยเคลื่อนเร็วมากๆเลย เสือดำเสือเสือเสือ อะไรบ้างเนี่ย ก็จะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ นักเรียนกดถัดไปได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ อุ้ยเสือ นี่ไงนี่ไง นี่ไง ตั้งใจเรียนนี่แหละ นานเข้าเส้นชัยไปแล้วรวดเร็วมาก ป๊าป๊าเพิ่งเพื่อนเองป๊าป๊า อ่าอันดับ สองสาม นี่เข้าคนที่สองใครเข้าคนที่สองพงศกร ไปแล้ว จบเกมชยานันท์อันดับสองพงศกรอัน อันดับ ทำไมอันดับหนึ่ง หนึ่งมีสองคนเหรอ โอเค รวดเร็ว มีห้าข้อนะคะห้าข้อ เป็นไง มีใครงงข้อไหนไหม มีสงสัยงงข้อไหนไหมว่าทำไมถึงข้อนี้ มีใครสงสัยกับคำถามเมื่อสักครู่ไหมคะ ที่เราเล่นเกมเมื่อสักครู่
มันถามว่าข้อใดไม่ใช่การติดต่อโทรสื่อสารกันได้
ข้อไหน เรางงข้อไหน คิดว่าข้อไหนคะ
ข้อสอง
มันมีอะไร ไลน์อีเมล
ผม ผมรั่วไปตอบผิดข้อหนึ่งครับครู
มีไลน์มีอีเมล มี เฟซบุ๊ก มี อินสตาแกรม หรือเปล่า อะไรที่โทรไม่ได้คะ อะไรที่โทรไม่ได้ อะไรที่โทรไม่ได้
อีเมลครับ
อ่ะ อีเมลนะคะ สุดยอด เก่งมาก อีเมลนะ เพราะว่าอะไร ไลน์ก็โทรได้
ครูครับ ตอนนั้นผมก็ตอบอีเมลทำไมมันถึงไม่ถูกให้ผมอะ
ข้อไหน มัน มันมี choice มันมี choice เหมือนกันหลายข้อนะ แต่เราต้องดูที่คำถามว่าเขาถามถึงอะไรนะคะ ครูตั้ง choice เหมือนกันหลายๆข้อ เหมือนกันแหละ แต่ แต่ให้ดูตัวเนื้อคำถามว่าถามถึงอะไร ว่าใช่หรือไม่ใช่นะ เมื่อกี้เราอาจจะแบบลนๆรีบๆนิดนึงนะคะ แต่ว่า choice อะเหมือนที่ครูตั้งไว้เหมือนกัน ให้นักเรียนสับสนเล่นๆนิดนึงนะ แต่ว่าเราครูจะดูเราว่าเราดูที่คำถาม ให้ดูที่คำถามว่าเขาถามถึงอะไรนะคะ แต่ช้อยครูก็ตั้งเหมือนกันหลายข้ออยู่ เหมือนกันแต่ว่าคำตอบไม่เหมือนกันนะ โอเค โอ้ย ป.ห้า เข้ามาหลังๆเยอะอยู่นะคะอปนวิทย์ไปแล้ว เอ้ย สุภวิทย์ สุภวิทย์มาไม่ทัน ไม่เป็นไรนะคะ อ่า นักเรียนที่เข้าหลังๆอาจจะแบบมากลางเรื่องแล้วนะ มากลางเรื่องแล้วหรือท้ายๆเรื่องแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหาก อ่า ถ้าครูส่งลิงก์แบบฝึกหัดให้เรา ถ้าเราไม่เข้าใจก็ให้ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ อ่า ทีนี้สรุปเลยคือ อ่า Facebook นักเรียนก็ได้รู้เพิ่มเติมว่ามันสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมคะ นอกจากโทรได้วิดีโอคอลได้แชทได้ ก็ส่งไฟล์งานต่างๆได้ ไฟล์งานเพิ่มเติมก็อย่างเช่นไฟล์วิดีโอ ไฟล์เอกสารก็ส่งได้นะคะ เอาไว้ติดต่อสื่อสารส่งงานเผื่อว่านักเรียนจะส่งให้เพื่อน หรือใครใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ตรงนี้ก็สามารถส่งงานตรงนี้ได้ อ่ะ ทีนี้ครูถามว่า ระหว่างที่การติดต่อสื่อสารเนี่ย การโทรแบบวิดีโอคอลหรือว่าโทรเห็นหน้าเนี่ย กับติดต่อสื่อสารแบบการแชทคุยแตกต่างกันยังไงคะนักเรียนคิดว่าแตกต่างกันยังไง เป็นการสื่อสารเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการคือ ระหว่างโทรเห็นหน้ากับการแชทคุยกันนักเรียนคิดว่าการสื่อสารนี้แตกต่างกันยังไง
ก็คือได้เห็นหน้ากันครับ
อ่าวิดีโอคอลคือได้เห็นหน้ากันได้เห็นอ่าอิริยาบถกันได้เห็นท่าทางกันใช่ไหมคะ แต่ว่าการแชท
ได้เห็น
อ่าการแชทคือเราอาจจะพิมพ์ข้อความไปเราอาจจะเข้าใจแต่ว่าเป็นไงคะ
ด้วยครับ
เราก็ไม่รู้ว่าอ่าเราก็ไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่เราก็ได้พิมพ์แค่ผ่านตัวข้อความ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นการติดต่อสื่อสารในเรื่องของ เฟซบุ๊ก นะคะ ก็หลายคนก็อย่างที่ครูสอบถามไปนักเรียนอาจจะมีแล้วนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ครูก็ได้เสริมให้นะ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนก็ระวังเรื่องของการหลอกลวงเรื่องมิจฉาชีพการโพสต์รูปต่างๆนะคะ ระวังตรงนี้ด้วยนะ อ่า มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับการเรียนการสอนวันนี้สงสัยหรือสอบถามได้เลยนะ หรือถามเรื่องอื่นก็ได้นะคะ
ไม่
อ่า โอเค วันนี้ก็งานเนี่ยก็จะเป็นแบบออนไลน์นะ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะคะ พร้อมวิดีโอนะ โอเคนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ ตามเวลาตารางเรียนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เอาสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ